ยืนอยู่บนเวทีคนเดียวมันเหงา ไปฝั่งซ้ายบ้างดีกว่า นะครับขอบคุณครับ ช่วยมาร้องด้วยนะ
เก็บใจไว้ในลิ้นชักคงให้เธอแล้วเมื่อเธอเบื่อกับความห่วงใย มันไม่แค่มันไม่หวังมันเหมือนคนชิงชา ไม่บอกไม่ฟัง และแล้วก็มีเธอเดินเข้ามา เอาไว้ในลิ้นชักที่ปิดตายเพราะรักรัก ไม่มีค่าให้รู้ว่าตัวเองสำคัญ ไม่อยากจะไกล แต่แค่ว่าใจอยากถามเมื่อไรที่เธอยังนึกว่าเธออยู่ในฝัน ยังมีหรือ รักแท้ที่เคยสอบหามานาน วันนี้เป็นไงเป็นกันจะรักเธอ ขอบคุณครับ เมื่อเธอรู้ว่าฉันรักก็อย่าทำให้ฉันหลงบอกกันเลยตามตรงนี่เรื่องจริงหรือฉันเพ้อ มันพอเข้าใจ ทุกสิ่งที่ต้องเจอ ฝันคือละเมอและไม่จริง ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เมื่อไรที่เธอ ยังนึกว่าเธออยู่ในฝัน ยังมี รักแท้ที่เคยสอบหามานาน วันนี้เป็นไงเป็นกันจะรัก ไหม เมื่อเธอรู้ว่าฉันรัก ก็อย่าทำให้ฉันหลง บอกมาเลยตามตรง นี่เรื่องจริงหรือฉันเพ้อ ตอนนี้ยังพอทำใจ ถ้าสิ่งที่ ได้เจอ คือฝันคือละเมอและไม่จริง
เซอร์ไพรส์มากเลย ไปเตรียมกันตอนไหนเนี่ย
วันนี้ฉันรักเธอคือเรื่องจริง
ขอเสียงปรบมือให้คุณปุ้มหน่อยค่ะ สวัสดีคุณปุ้มด้วยค่ะต้อนรับด้วยนะเป็นไงเซอร์ไพรส์ไหม
ขอบคุณครับ วันนั้นไปงานแต่งไม่พูดเลยเลย เจอกันไม่พูดเลยเลย
เออ ไม่พูดอะไรเลยจะพูดทำไมล่ะพูดก็ไม่ตกใจดิเออ
ใช่ไหมเออจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้นะคะกะว่าจะมานั่งดูแต่เมื่อกี้ได้ยินเต๋าพูดบอกว่า
อ่าฮะ ว่า
ชอบคนสูงอายุ
เออ เอาสิ
เออก็เลยต้องมาถามให้ชัวร์ว่าประมาณนี้ได้ไหมลูก
โอ้โห ได้ทุกประมาณเลยครับผม
ได้ได้
แม่
เอาไปเป็นแม่ลูกเอาเป็นแม่
คุณแม่
แม่ไอตอนเราออกนะเขาไม่มีนะจุ๊บจุ๊บ ปุ๊บมา
ก็ต้องรู้ว่าใครเป็นใครนะคะครูกอง แต่ได้
อาย
แต่ได้ข่าวว่าวันนี้ครูกองฟินมากนะคะครูกอง
ปิดทุกกรณี ทุกกรณีจริงๆนะฮะขอเสียงปรบมือให้ครูปุ้มด้วยนะคะเดี๋ยวเรามี
ขอบคุณค่ะ
น้องเต๋ามอบช่อดอกไม้นะครับลูก อ่าให้กับคุณแม่ค่ะในบ้านสังเกตได้ว่า
ขอบคุณค่ะ
น้องเต๋าจะเป็นอะไรที่ ครูปุ้มจะคอยดูแลอยู่ตลอดเวลานะครับเพราะว่าถ้ามาหาครูคนอื่นคือไปไป ทุกคนจะเกลียดกันจะคุยกับครูปุ้ม
โดยเฉพาะวีขาดคนหุงข้าว
ยังหลอนทุกวันนี้
บ้านพี่กับคนหุงข้าว
มาสิคนตา ยังหลอนทุกวันนี้นะคะ ทุกวัน ทุกวันนี้ได้ยินเพลงนี้ทีไรกินข้าวไม่ลง
ทำให้ครูปุ้ม slender ถึงทุกวันนี้นะคะเพราะเพลงนี้เข้าสิงแล้ว
ค่ะ
คิดดูเราจะมีอะไรที่แบบทุกๆ week เนาะเวลาเราจะมีการหยิบฉลากจะมีสองคนที่ไม่ต้องหยิบฉลาก
ใช่ อันนี้เป็น special ใช่ไหม
special ใช่ไหมเนี่ย
อ๋อ
เออ
เต๋าเป็นหนึ่งในนั้นที่ไม่ต้องหยิบฉลากโอนมาเลยโอนมาให้คุณแม่เลย ดูแลไปเลยเอาไป
นะแต่ดีใจค่ะดีใจที่เห็นน้องเติบโตขึ้น
นะครับ นะครับ ใช่
ร้องเพลงเก่งขึ้น
ใช่
หล่อขึ้นด้วยใช่ไหม
เช่น สามสิบยังแจ๋วไงบอกแล้ว
อันนี้เกินแล้วนะ
นะครับอันนี้ก็ แหมแต่ยังสวยอยู่ใช่ไหมครับ เออสวยจริงป้าขอเสียงกรี๊ดหน่อยสิ
โอ้ ขอบคุณค่ะถึงแม้ว่าจะโกหกก็ยังดีใจนะคะ
ดีใจด้วยเดี๋ยวให้น้องเต๋าพักนิดนึงนะครับอ่ะไปลูกไปเดี๋ยวคุณปุ้มกับกองเดี๋ยวร่วมกันวันนี้เรามีผู้โชคดีนะครับผู้โชคดีของ